กดแล้ว โอ้นั่นมันเกมอะไรเนี่ย
Wow! I'm a snake!
น่าเล่นจังเลยฮือ
This is so cool! So is it kind of like that previous game where we...
ฉันเดินอยู่ดีๆ What the
No.
ไอ้กากเอ๊ะงำงำ งำไอ้กากอร่อยฮ่า
I love it involved. Okay,
เกิดมาอีกแล้วไอ้เด็ก
this should be a lot easier to play than that other game.
ทำไมตัวใหญ่มันจะกินตัวเล็กวะ
Wait, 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 what's, what's going on?
โอ้ทำไมตัวใหญ่มันจะ หมุนเนี่ยน่าหัวจังเลย
No, no, come on, no, what?
ปล่อยไปคือ
Let me out of here! I can't
ฮ่าไอ้โง่ไป
Feel so familiar.
โอ้ย มันชอบหมุนตลอดเลยวะ
Refuse to keep dying again.
แล้วยังยอมแพ้ไม่ได้จะ
No.
โอ้ของฟรีโอ้ เอามา ให้ได้ไม่ได้ต่างหาก
I don't think so. These are mine.
ต้องให้ ฮะไอ้กาก
I won?
ฮ่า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 
I did it!
ไอ้กากอ่ะฮะ
I won! Yes!
เออ ฮ่าฮ่าไอ้โง่ไม่ยอมดูเลยฮะเฮ้ยเฮ้ย
Oh, come on! How is that even fair?
โอ้ยไอ้ตัวใหญ่ไม่มาแย่งตลอดเลยอู้ของฟรี
Must have died nearby.
อู้อยากกินจังอยากอู้อร่อย
Yes! Finally good at a game.
โอ้โหน่ากินมาก อืม
Oh my word.
โอ้ดูตัวใหญ่
Bye. Uh, no, it's Dylan.
ไม่จะไม่กินหรอกฮ่าฮ่าจะไม่กิน
See, it says Dylan.
เลยหรอกเออจะ
Notice me. You're so big.
ขอกินหน่อยสิเพื่อน
Teach me.
นะ
It's simple, twerp.
ไม่ไม่ไม่
Kill!
ฮ่าไม่ตายแน่
Wait. No, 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 please, no, not like this.
ไม่
I, I was fine with the game.
ไอ้ชั่ว เออไม่สิฉันแน่เคือ
Nothing can stop me.
อร่อยจังเลยวะอ่าฮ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 ่าเคือ
I just love eating
เอ๊ะไอ้โง่ อ่ะไอ้โง่จบแล้ว จบแล้วบ๊ายบาย